เกมที่ไม่สมควรมีผู้แพ้ สองห้า ประเด็นลิเวอร์พูลเปิดรังเจ้าอาร์เซนอล ห้า ประเด็นหงเจ้าปืน เป็นว่าเก้าอี้จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในวันคริสต์มาสจะยังคงตกเป็นของเอเปเนียอาร์เซนอลเช่นเดิมเมื่อทีมจากเมืองกรุงบุกไปแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูลที่สนามเอนฟิลด์ได้ด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ซึ่งแม้เดอะกันเนอร์จะยังคงทำลายอาถรรพ์บุกมาพิชิตหงแดงที่เมอร์ซีไซด์ไม่ได้ต่อไปเป็นปีที่ สิบเอ็ดแต่ผลเสมอก็นับว่าดีพอที่จะทำให้พวกเขาได้ขับเคี่ยวกับเรดเมเชียนเพื่อลุ้นคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้ต่อไปแบบยาวๆเนื่องจากฟอร์มการเล่นของทั้งสองฝ่ายในเกมนี้บ่งชี้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นเรื่องที่เหมาะสมอย่างยิ่งไม่ว่าสุดท้ายแล้วแชมป์ลีกเมืองบุรีจะตกเป็นของทีมไหนก็ตามแล้วมาดูครับประเด็นร้อนแรงหลังเกมมีอะไรให้พูดถึงกันบ้างนะครับโดยเฉพาะ วี เอ อาร์ เจ้าปัญหาบอกปอบถังกุลเงิด ประเด็นที่หนึ่ง หงตกรางวัลทรงโจรลุยต่อลิเวอร์พูลครับวางหมากรับมืออาร์เซนอลโดยส่งเคอร์ติสโจนออกสตาร์ทอีกเกมขณะที่ดาร์วินนูเยสหนีไม่พ้นต้องโดนรับ เจอร์เก้นคล็อปนะครับจัดทัพสิบเอ็ดคนแรกโดยที่เคอร์ติสโจนได้ลงเล่นเป็นตัวจริงหลังเจ้าตัวระเบิดฟอร์มกดสองเม็ดพาทีมเคลียร์เวสต์แฮมยูไนเต็ดตกรอบแปดทีมถ้วยคาราบาวคัพโดยสกอร์ ห้าหนึ่ง ที่แอนฟิลด์เมื่อวันพุธที่ผ่านมาขณะที่กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยหลุดไปนั่งข้างสนามตามความคาดหมายหลังเท้าบอดมานานถึงสิบเอ็ดนัดพร้อมกันนี้วัตรุเอนโดกองกลางดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นได้ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับหงส์แดงเป็นนัดที่หกติดต่อกันอีกด้วย ประเด็นที่สองปืนใหญ่ยึดโผเดิมฟันหงส์แดง มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลไว้วางใจใช้บริการ สิบเอ็ด นักเตะชุดเดิมจากแมตช์เปิดบ้านสยบไรตัน สองศูนย์ ในเกมลีกนัดล่าสุดนอกจากนี้เดอะกันเนอร์ยังได้จอร์จินโญ่กับโมฮัมเหม็ดเอลลินีสองกองกลางหายเจ็บกลับมาฟิตมานั่งข้างสนามอีกด้วยสำหรับเกมเด็ดปีกนกนวลทีมจากกรุงลอนดอนได้สามแต้มจากสองประตูในช่วงครึ่งหลังของกาเบรียลเซซุสและคายไฮสแวต ประเด็นที่สามบังโมเหนือเจอหลานลิเวอร์พูลเสียทางกับกาเบรียลเซซุสตั้งแต่นาทีที่สี่แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่ได้โมซาลาห์สตาร์ตัวกลั่นที่เป็นที่พึ่งในการลาดตะข่ายอีกตามเคยเมื่อหอกทีมชาติอียิปต์ซัดตีเสมอกับทีมได้ในนาทีที่ยี่สิบเก้าถ้าก็ว่าถึงขณะนี้บังโมเป็นนักเตะที่อันตรายที่สุดของสโมสรไปแล้วในด้านการมีส่วนร่วมโดยตรงกับการพังประตูเนื่องจากเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้ำเป้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เมตรเข้าไปแล้วจากการลงสนามหนึ่งร้อยยี่สิบ นัดซึ่งเหนือกว่านักเตะของถิ่นแอนฟิลด์ทุกรายสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนัดเหย้าโดยซาร่ายิงไป แปดสิบแปด ประตูกับอีก สามสิบสาม แอสซิสต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ประตูโมซาร่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สตีเวนเจอราร์ดโดยยิงไป หกสิบเก้า ประตูกับ ห้าสิบเอ็ด แอสซิสต์ หนึ่งร้อย ร็อบบี้ฟาวเลอร์พร้อมกันนี้อาร์เซนอลก็เป็นเหยื่อที่สุดแสนโอชะรายที่สามของซาลาเช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเวสต์แฮมไปเป็นที่รู้แล้วเนื่องจากทั้งสามสโมสรเป็นทีมในศึกพรีเมียร์ลีกที่สตาร์ทีมชาติอียิปต์พังประตูในเกมลีกได้มากที่สุด สิบ เม็ดเท่ากัน ประเด็นที่สี่เทรนต์ทาบโรเบอร์สัน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับขุนพลทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลก็เป็นอีกรายที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมเสมอกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเนื่องจากแบ็คขวาจอมบุกทำแอสซิสต์ในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นประตูที่ ห้าสิบเจ็ด แล้วซึ่งสถิติที่สูงสุดของรายการนี้เมื่อเทียบเท่ากับผลงานของแอนดี้โรเบอร์สันยิ่งไปกว่านั้นเทรนต์ยังแอสซิสต์ประตูให้เก็บเกมบู๊กับอาร์เซนอลได้มากกว่าทีมคู่แข่งรายอื่นๆด้วยเนื่องจากมันเป็นแอสซิสต์ที่เจ็ดของเขาในเกมปะทะกับทีมปืนใหญ่ซึ่งเป็นสถิติเทียบเท่ากับสตีเวนเจอราร์ดแต่หากนับรวมทุกรายการเทรนต์เหนือกว่าเดอะเจิดเนื่องจากมันเป็นแอสซิสต์ที่เก้าของเขากับทีมจากเมืองหลวงรายนี้อย่างไรก็ตามนะครับนับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกกำเนิดขึ้นในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เจอราร์ดยังเหนือกว่าเทรนต์ในฐานะนักเตะทีมหงส์แดงที่สร้างสถิติแอสซิสต์สูงที่สุดกับทีมคู่แข่งรายเดียวกันก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สิบแอสซิสต์ ประเด็นที่ห้าผลเสมอยุติธรรมดีคงไม่มีการปฏิเสธว่าเกมที่แอนฟิลด์ควรจบลงด้วยผลเสมอเนื่องจากทั้งสองทีมเล่นกันด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยอีกทั้งสถิติมันฟ้องว่าไม่แปลกเลยที่เกมจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเกมในครึ่งแรกลิเวอร์พูลยังเป็นรองในด้านการหาโอกาสเช็คบิล แม้จะครอบครองบอลได้มากกว่า ห้าสิบห้าต่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อาร์เซนอลก็ได้ส่งยิงมากกว่า เจ็ดต่อสี่ ครั้งและส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่าเช่นเดียวกัน สองต่อหนึ่ง ครั้งอย่างไรก็ดีเข้าครึ่งหลังเกมก็เป็นไปตามคาดหมายเนื่องจากเครื่องจักรสีแดงทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพจากการแก้เกมของกุนซือคนเก่งซึ่งทำให้พวกเขามีลุ้นทำประตูเท่ากับทีมปืนใหญ่หลังครบ เก้าสิบ นาทีแต่ต้องชมเชยทีมเยือนเช่นกันนะครับที่ตีตื้นได้ในการครอบครองบอลซึ่งเป็นรองเจ้าบ้านเหลือเพียงแค่ ห้าสิบเอ็ดต่อ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นโดยทั้งคู่ได้ลุ้นทำประตู สิบสาม ครั้งเท่ากันแต่หงส์แดงส่งบอลเข้ากรอบได้มากกว่า สามต่อสอง ครั้งอันเป็นการบ่งชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเกมนี้ไม่สมควรมีผู้ปราชัยอย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงการเป็นทีมที่แพ้ยากอีกตามเคยเนื่องจากพวกเขาเก็บได้ถึง สิบเก้า แต้มในฐานะที่ทีมเสียประตูไปก่อนซึ่งเป็นผลงานที่เหนือกว่าทุกทีมในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้โดยพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นหลังจากตะข่ายขาดไปก่อนจาก สิบ นัดโดยชนะ ห้า เสมอ สี่ แพ้ไปหนึ่งแต่ถึงนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็ไม่เคยชนะเกมเหย้าลีกสองนัดติดต่อกันเป็นหนแรกนับตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งพวกเขาเจ๊ากับแมนซิตี้ตามมาด้วยไบรตันเนื่องจากก่อนเกมเจ๊ากับอาร์เซนอล หนึ่งหนึ่ง พวกเขาทำได้แค่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมแดงเดือดนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ โกโนเต้กรังซาร่าซัดคมตัดเกตแข้งลิเวอร์พูลเกมเจ๊าอาร์เซนอลตัดเกตแข้งลิเวอร์พูล หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับขยับขึ้นมารั้งอันดับที่สองในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมกับมีคะแนนตามหลังไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงหนึ่งแต้มเหมือนเดิมหลังเปิดบ้านเสมอกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลสุดมัน หนึ่งหนึ่ง ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งถึงแม้ยิงกันไม่เยอะเหมือนเคยแต่ก็เป็นเกมที่สู้กันสนุกสูสีกันเลยทีเดียวโคตรมันและนี่คือผลสอบของลูกทีมเจอร์เก้นคล็อปแต่ละคนในแมตช์นี้ที่แอนฟิลด์นะครับ เราเริ่มต้นกันที่อาริซงเบเกอร์ได้รับไป หกจุดห้า คะแนนยืนตำแหน่งไม่ค่อยดีจังหวะเสียประตูแต่หลังจากนั้นไม่มีอะไรผิดพลาด เทนอเล็กซานเดอร์โนได้รับไปเจ็ดคะแนนวางบอลยาวให้กับซาร่าได้สุดแม่นยำนะครับในจังหวะที่ทีมได้ประตูตีเสมอหนึ่งหนึ่งและช่วงครึ่งหลังมีจังหวะเกือบซัดประตูให้กับทีมอีกด้วยโดยยิงไปชนคานนะครับแม่น่าเสียดายจริงๆโดยเกมโดยรวมแล้วถือเป็นการทำได้ดีในเกมเกมนี้ของเทรนต์ อิบราฮิมาโกนาเต้ได้รับไปถึงแปดคะแนนโดดเด่นมากในเกมรับแข็งแกร่งอันจังหวะการเข้าบอลดีและมีความเร็วในการวิ่งเล็กกรวดแนวรุกอาร์เซนอล เวอร์กิล ฟานไดค์กัปตันทีมได้รับไปเจ็ดคะแนนและนี่อาจไม่เด่นเท่าโกนาเต้แต่บัญชาเกมรับได้ดีเล่นได้ตามมาตรฐาน กอตานสมิการได้รับไป ห้าจุดห้า คะแนนเอาบูโกโยซาก้าไม่ค่อยอยู่ก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่สามสิบห้าเพราะเจ็บไหล่ วาตารุเอนโดได้รับไปเจ็ดคะแนนถือเป็นเกมที่ทำได้ดีขยันทุ่มเทและช่วยแย่งบอลกลับขึ้นมาเก่งมาก โดมินิกสบอสไลน์ได้รับไปเจ็ดคะแนนค่อนข้างเงียบในช่วงครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังดูดีขึ้นชัดเจนถึงแม้จะมีการผ่านบอลขาดความละเอียดแต่ความขยันและความทุ่มเทของตัวตัวช่วยทีมได้เยอะมากทั้งเกมรับและเกมรุก เคอร์ติส โจนได้รับไปหกคะแนนเอาตัวรอดจังหวะยากๆได้แต่การเล่นโดยรวมยังไม่ค่อยมี impact โมเมดซาลาห์ได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนนกดด้วยเท้าซ้ายได้อย่างสุดคมและทรงพลังสำหรับประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง และเป็นตัวที่คอยป่วนแนวรับทีมเยือนได้เป็นระยะ ลุยดิอาร์ได้รับไปหกคะแนนจี๊ดจ๊าดบางจังหวะแต่ไม่ค่อยมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกกลางครึ่งหลังพร้อมอาการบาดเจ็บ โคดี้กัปโปได้ไป ห้าจุดห้า คะแนนมีส่วนร่วมกับเกมน้อยไปเกือบเกือบเจ็ดสิบนาทีที่อยู่ในสนามไม่มีการลุ้นจบสกอร์แม้แต่ครั้งเดียว ต่อไปเป็นตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามนะครับโจโกเมสแทนคอตัสสมิกันในนาทีที่สามสิบห้าได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนนลงไปรับบทบาทแบ็กซ้ายแทนสมิการและทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวทั้งเกมรุกและเกมรับแถมมีโอกาสจบสกอร์แบบมีลุ้น ดาวินนูเยสแทนโคดี้กัปโปในนาทีที่หกสิบแปดไม่สามารถคะแนนได้ ไรอันสกาเฟนแบกแทนโจนในนาทีที่หกสิบแปดก็ไม่สามารถคะแนนได้และฮาวิเลียตแทนดีอาร์ตในนาทีที่หกสิบแปดไม่สามารถให้คะแนนได้เหมือนกันนะครับโอ้โห นี่คือเกรดนักเตะและหลังเกมนะครับแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับขอชมเชยเลยนะครับนั่นก็คือโจโกเมสกับวัตรุเอนโดเล่นโคตรดีเลยฮะโดยเฉพาะเอนโดนะครับสู้สุดใจจริงๆแล้วก็วิ่งไม่หมดเลยนะครับส่วนโจโกเมสเอาใจช่วยว่าให้ยิงได้แต่ก็ได้แค่เสียวไปเสียวมาวันนี้โจโกเมสเล่นดีนะครับส่วนโกนาเต้นะครับโอ้โหโคตรเยี่ยมนะฮะเล่นนิ่งแข็งแกร่งเข้าบอลดีเสียบบอลแม่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับแข็งแกร่งแล้วก็ฟิตจริงๆแล้วแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับหลังเกมและตัดเกรดนักเตะลิเวอร์พูล ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ